5 สุดยอดประโยชน์ของอะโวคาโดครับอะโวคาโดครับถือว่าเป็น superfood เลยนะครับ สุดยอดอาหารของยุคนี้เลยนะครับ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเรานะครับ ข้อแรกเลยนะครับอะโวคาโดเป็นแหล่งของกรดไขมันชนิดดีครับ ก็คือ HDL นะครับ ซึ่งมีส่วนช่วยในการดูแลหลอดเลือดของเรานะครับ แล้วก็ช่วยลดไขมันเลว เช่นคอเลสเตอรอลแล้วก็ LDL ด้วยนะครับ ป้องกันโรคไขมันในเส้นเลือดสูงนะครับอะโวคาโดเนี่ยมีส่วนผสมของโพแทสเซียมสูงที่สุดในบรรดาผลไม้ทั้งหมดนะครับโพแทสเซียมเนี่ยช่วยดูแลหัวใจของเรานะครับ แล้วก็รักษาสมดุลของความดันนะครับ แล้วก็ช่วยลดความดันด้วยครับผม จาก 5 คุณประโยชน์ของอะโวคาโดนะครับ วันนี้เรารวบรวมไว้ให้แล้วครับในขวดนี้ Protriva Five Oil นะครับจะเป็นแบบนี้เลยเป็นน้ำมันอะโวคาโดและน้ำมันที่มีประโยชน์อื่นๆรวมถึง 5 ชนิดครับ สกัดให้ทุกคนทานได้ง่ายๆนะครับ แบบนี้แล้วนะครับ อยู่ในรูปแบบ softgel แบบนี้เลย ตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ สกัดอะโวคาโดเย็นจากเยอรมันนะครับ สกัดที่นี่เลยครับ โรงงานเภสัชอุตสาหกรรมนะครับ เป็นโรงงานผลิตยานะครับ เกรด pharmaceutical grade นะครับตัวนี้นะครับ ก็ได้ออกมาเป็นรูปแบบ softgel แบบนี้เลยนะครับ สกัดเย็นเข้มข้นเลยนะครับ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นครับนะครับ ปกติครับ Five Oil นะครับ Protriva Five Oil 1กล่องเนี่ย ราคา 1,500 บาทครับ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นครับ เหลือเพียง 1,290 บาทเท่านั้นนะครับ ยังไม่พอครับ วันนี้ใครที่ เห็นคลิปนี้นะครับ วันนี้ซื้อ Five Oil 1,290 บาท 1 กระปุกครับ นี่เลยนะครับ แถมฟรีนะครับ อีก 2 กระปุกครับ จ่าย 1 ได้ถึง 3 ครับ จ่ายเพียง 1,290 บาทครับ ได้ 3 กระปุกครับ คุ้มมากๆนะครับ โปรโมชั่นนี้ ถ้าใครสนใจรับโปรโมชั่นนี้ครับ เฉพาะ 50 ท่านแรกนะครับ ที่เห็นคลิปนี้นะครับ มีบริการจัดส่งฟรีพร้อมเก็บเงินปลายทางจ่ายเงินหน้าบ้านนะครับ รับของก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ใครสนใจรับโปรโมชั่นนี้เฉพาะ 10 ท่านแรกนะครับ inbox แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับผม หมดแล้วหมดเลยครับโปรโมชั่นนี้